กินข้าวจานแมว อาบน้ำในคู เป็นอยู่
อาบน้ำในคูเนี่ยก็หมายความว่า ท่านพุทธทาสเนี่ยท่าน
มุ่งมาดความ
มีความลึกซึ้งตรงที่ว่า ท่านจะให้พวกเราเนี่ย ได้อยู่กับธรรมชาติ ก็คือเป็นเกลอกับธรรมชาติให้อยู่แน่นๆกับธรรมชาติเวลาที่เราวนเวียนอยู่ในธรรมชาติเนี่ย เราจะได้เข้าใจอะไรที่เป็นเป็นตัวเรามากขึ้น แล้วการที่เราอาบน้ำในคูเนี่ย มันไม่ต้องไปมีห้องน้ำ แล้วเราได้หายใจอากาศสดชื่นและที่สำคัญเนี่ย สังเกตไหมครับเวลาเราลงไปในน้ำ ในคูเนี่ย เราจะเอาขาลงก่อน พอเท้าเราลงไปเนี่ยความร้อนเนี่ยจะค่อยๆไล่ขึ้นไล่ขึ้นไล่ขึ้นแล้วก็ออกข้างบนทำให้เราสบายสบายตัว ต่างจากที่เราอาบฝักบัวถ้าฝักบัวในเมืองเนี่ยจะลาดจากหัวลงมาตอนนี้มันออกเท้าไม่ได้มันก็ทำให้ร่างกายป่วย พอร่างกายป่วยเนี่ยจิตใจก็ไม่สบายในขณะที่ได้ลงแช่เนี่ยรู้สึกสบายเนี่ยจิตได้ผ่อนคลายจิตได้ได้เกิดความเหมือนมีความสุขเล็กๆขึ้นพออาบน้ำในคูเนี่ยได้รำลึกถึงบุญคุณของธรรมชาติว่ามีน้ำให้เราอาบ